ซื้อผักไหมครับ ผัก5 บาท10 บาทครับ ซื้อไหมครับ
เฮ้ยน้อง มาขายของที่นี่ เสียค่าที่ยัง
ยังเลยครับ ผมไม่รู้ว่าต้องได้เสียค่าที่ครับ
งั้น เอามา200
ผมมีอยู่แค่นี้ครับ ผมได้แค่นี้เองครับ
มันไม่พอหรอก กลับบ้านไป ไปเอาตังค์กับแม่คุณ
ครับ เดี๋ยวผมไปเอาตังค์กับแม่ผมมาจ่ายก่อนก็ได้ครับ แม่ครับผมมาแล้วครับแม่ครับ
มาแล้วเหรอลูก วันนี้ขายผักได้เยอะไหม
พอได้อยู่ครับแม่ แต่ว่าผมยังไม่ได้จ่ายค่าที่พี่เขาเลยครับ
โอ้เปล่าครับ ผมมาส่งน้องครับ น้องเดินมาลำบาก ผมเลยอาสามาส่งครับ
เงินผู้พิการแม่เพิ่งออก หนูก็ไปกดมาให้เขาเลยลูก
อ๋อไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ผมขอเหมาผักหมดนี่เลยนะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมขอกลับก่อนนะครับ